สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ต้มยำน้ำใสขาหมู เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่คือวัตถุดิบในการทำ ต้มยำน้ำใสขาหมู วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ขาหมู ใบกะเพรา ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด พริกจินดาแดงเขียว รากผักชี กระเทียม หัวหอม น้ำมะนาว เกลือ ผงปรุงรส น้ำปลา เห็ดฟาง ต้นหอม ผักชี พริกขั่ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก็เอาน้ำใส่หม้อตั้งเตานะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอา เครื่องเทศนะครับ ใส่ลงไปเลย ข่า ตะไคร้ รากผักชี หอมแดง แล้วก็กระเทียมนะครับ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย ใบมะกรูดด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ เกลือนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะปล่อยไว้ ให้น้ำเดือดซะก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราตั้งน้ำมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะมาเปิดฝาดู น้ำเราเดือดแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมก็จะใส่ขาหมูนะครับ ใส่ขาหมูลงไปเลย แล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรส เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะทำการคนเล็กน้อยนะครับ ต่อไปแล้วครับผมก็จะปรุงด้วย น้ำปลา เดี๋ยวต่อไปผมก็จะใส่เห็ดฟางนะครับ ใส่เห็ดฟางลงไปเลย แล้วก็อีกอย่างนะครับ ตอนที่ เราให้ดูวัตถุดิบพอดีลืมเอาให้ดูนะครับ มะเขือเทศ แล้วก็ คนน้ำสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการชิมนิดนึงนะครับ ชิมรสชาติ โอเคครับ ต่อไปผมก็จะใส่ พริกนะครับพริกจินดาแดงและเขียวแล้วก็ใบมะกรูด คนส่วนผสมเล็กน้อยนะครับ เมนูก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับกับเมนูต้มยำน้ำใสขาหมู เดี๋ยวเราก็จะปล่อยไว้อีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ปิดฝาไว้เล็กน้อย เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราตั้งมาจนได้เวลาแล้วนะครับเราก็จะมาเปิดฝาดู เดี๋ยวผมก็จะชิมรสอีกนิดนึงนะครับว่ารสชาติเราได้ที่หรือยัง โอเคนะครับเมื่อรสชาติเราได้ที่แล้ว เดี๋ยวต่อไปนะครับผมก็จะปิดไฟเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ใบกะเพรานะครับ เพิ่มรสชาติความหอมนะครับ แล้วก็ คนน้ำเล็กน้อยนะครับ และสุดท้ายนะครับผมก็จะใส่น้ำมะนาว แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะชิมรสชาติอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราใส่ น้ำมะนาวลงไปแล้ว โอเคนะครับเมื่อรสชาติเราได้ที่แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป ตักเสิร์ฟใส่ชามกันเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการตักนะครับ ตักเสิร์ฟใส่ชามเลยนะครับ ต้มยำขาหมูน้ำใสนะครับของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตา เมื่อตักเสิร์ฟเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของ ต้มยำ น้ำใสขาหมูนะครับ เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่จานเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมา แต่งหน้าด้วย ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ตามด้วย นี่นะครับ พริกขั่วพริกแห้งคั่วนะครับ ใส่ลงโรยหน้าลงไป เพิ่มความหอมให้กับ ต้มยำเรานะครับ โอเคนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูตอนตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันเลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ ต้มยำขาหมูน้ำใส เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่ชามเสร็จแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ